ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยวันนี้มาอยู่กับผมเองฮีโร่นะครับเย้กว่าผมจะสอบเสร็จก็รอไปวันนี้แล้วนะครับเอาจริงผมสอบ2 วัน และนี่คุณดูถุงมือไอร่อนแมนผม นี่ ต่อย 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 ต่อยอะต่อยอะเออ ช่างมันเล่นเกมเลยดีกว่า มาเรามาเข้าสู่เนื้อหากัน เฮ้ย ใครอะคิดว่าเก่งเหรอ ปานวารี โอ้โห ผมใช้เอฟเฟกต์ปานวารีอยู่ครับ นะ ตอนเนี้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นอกจากขอบคุณสำหรับ5 Subscribe ในช่องใหม่มากเลยนะครับ ถ้าได้200 sub ผมจะดีใจมาก หยุด อย่าเข้ามา lightsaber เหรอ lightsaber เยี่ยมจริงๆเจอไอคนนี้อีกแล้วฆ่าก่อน ผมมี quest รับได้ โอเคขอบคุณฆ่าคนด้วยถุงมือดูได้คิวฟรีอีสปอร์ตแล้วคุณ <laughs> shop ผมจะเล่นคาตานะ ผมเสียมีคนมาฆ่าผมอะ <laughs> ผมชอบอันนี้ ผมจะเล่นคาตานะ คาตานะผมเป็น skin นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยอย่างเท่ผมดวงดีสุ่ม spin แล้วได้ เฮ้ย ปานวารี ตูมเลยไปโก้คันนะ <laughs> ปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดไม่ใช่ละ ผมจำกระบวนท่าปานวารีไม่ได้ ผมจำปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งกับเจ็ดได้ มันคือเอกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด แล้วกระบวนท่าที่เจ็ดปานอัศนีกระบวนท่าที่เจ็ดไออะไรนะ ไอฮิโนะอาซึจิอะไรสักอย่างอะไอเบคอนเหรอ คิดว่าเก่งเหรอ <laughs> ตายเอง <laughs> มันตายเองเฉยคุณ มันเตะผมใช่ไหม แล้วมันก็ตายเลยอะสงสัยเจ็บเท้าไม่ไหว เฮ้ยหวัดดีหวัดดี หนูน้อย หนูน้อยอยากมีเรื่องเหรอ อยาก ตัวแตกไปอีกหนึ่ง ปานวาลี ปานวาลีผมอย่างตึงอะหยุดฆ่าคนก่อน อย่า No bro I hate it no bro หยุด จบอ่ะตาย E X E I hate it คุณ ผมเกลียดสิ่งนี้ ผมตายก่อน ผมตายก่อนตลอด ตรงนี้คิวฟรีครับ ไม่ได้โม้ แต่ผมไม่เปิดก่อน ผมไม่เปิดใครก่อนอะผมมาดู ตู้เล่นตัวแตก ซึ่งผมก็ไม่น่าได้การต้อนรับแบบนี้ เพราะฉะนั้น วิชานินจาครับ บางคนบอกทำได้ไงอะบางคนบอกทำไม่เป็น เสียห้า ฟุตกุฟกุเท นินจา ใช้คาถานินจาแล้วครับคาถานารูโตะ คาถานารูโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ ใครครับเนี่ย เปรียบก่อนได้เปรียบ เพื่อนระวังตายจริงแล้ว ตัวแตก ปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบผ่าวารีดาบผ่าวารีไปละ ไปแล้ว ผมเก็บหลอดคิวที่มันลุกเป็นไฟผมเก็บได้34ตอนนี้35แล้ว อีกต้อง65กว่ามันจะเต็ม100อ่ะ What the fuck No bro อ่ะ ผมตาย EXE ผมเกลียดเกมนี้นี่ ผมจะ ปกติผมจะเป็น happy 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 อันนี้ผมจะกลายเป็น ยาโกเมโนโกโกนเทมันเป็นมีมเก่าอะคุณมันเป็นมีมเก่าอยู่เนาะอยู่เนาะอยู่เนาะ ศึกฆ่ากันให้ตาย <laughs> ฆ่า เออฮือผมตุย คติสอนใจนะครับเปิดก่อนได้เปรียบแต่อันนี้เปิดก่อนตายก่อน <laughs> เกมเถื่อนมาก ไปแล้วเอิ๊ก นี่แน่บาเก็ตเหรอบาเก็ตอะ ผมตาย <laughs> ผมตายอะเออ ผมตายคุณ ของผม600คิวเพราะฉะนั้นผมต้องมาอยู่ตรง เวลตรงนี้เฮ้ย ก็มาดิครับ ใครวะไม่รู้เฮ้ย ตัวแตก ตัวแตกตัวแตกตัวแตก ไปแล้วไม่อยู่แล้ว แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรฉันคือมนุษย์ต่างดาว พูดลูฟูกูเด ผมเล่นแมปซูโคตรกาก นี่ไงผมตาย ผมตุย ผมตุยเย่ครับ ตุยเย่ครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมอูดไม่ใช่ละ คนละมีมแล้วคุณ มันคนละมีมก็ต้องเข้าใจด้วยนะประเด็นอะ ซากุระทรี ต้นไม้ซากุระมันกำลังมีคนสู้กันอยู่ไอขนมปังบาเก็ตเหรอ เก็บคิวเก็บคิวฟรี e-sport e-sport ฟรีรออะไร รออะไร <laughs> นี่แน่ นี่แหละ ปานวารีอะ ปานวารี เฮ้ยใครอะ ช่างมัน ผมก็ตามเขาอยู่ดีอะไร เพราะมันมีทางเดียวให้ผมไปอะ เออ นี่ไงผมจะไปทางนี้ ส่วนมันไปทางนู้น โอ้ผมเจอที่เดิมอีกละ ผมเจอที่ผมโดนลุมสกรรมอะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อืม อืม อือ อืออาก ผมตุย ผมตาย เอียกอี นี่ผมมาอยู่ไหนเนี่ย ผมมาอยู่บนสวรรค์เหรอ ไม่น่าใช่นะ นั่นใครวะน่ะ คิววีสปอร์ตไปละ มันบอกให้กูทำอะไรก่อน ได้ไหม ผมฆ่าก่อนไม่สนลูกใครอ่ะ เอาดิ ขนมปังบาเก็ต มาดิ โอ้ผมมาเจอไอ้คนนี้อีกแล้วอ่ะ ไอ้คนฟรี ไอ้คนเก็บฟรี คิวฟรี อีสปอร์ต เอิ๊ก ผมพลาดหลัง ผมพลาดหลังไปนิดเดียวเองเออ นี่ บอกเลย แย่มากๆ แย่มากๆ ขนมปังบาเก็ต ขนมปังบาเก็ตไปไหน ไปไหนครับบัดดี้ บัดดี้ ไม่ต้องไปไหน อัก ผมเหมือนโดนตบหัว ดังๆอ่ะ ดังแปะ แล้วผมก็ร้องอ้าขึ้นมา <sighs> ปานวาลี ผมตะโกนมากไป ผมก็แสบคอนะคุณ นะ ยิ่งผมเป็นหัวหน้า ถ้าผมเป็นหัวหน้าห้องนะ ผมบอกเลย ทุกคนอ่ะ ทุกคนจะฟังผมทันทีคุณ สวัสดีครับ ไม่ทำอะไรหรอก ชูดาบเล่นๆ อัก ไปแล้ว คาถานินจา คาถานารูโตะ ฆ่าหนึ่งครับ ฆ่าได้หนึ่ง หนี วิ่งหนีเอาตัวรอด สวัสดี สวัสดี ตัวแตก เอาดิ ตัวแตกอะ อาวุธ มองอะไรบนฟ้าไอ้หนุ่ม ไปมองทำไมบนฟ้าเพื่อน มองตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ผมเจอคนว่ะ แต่มันไม่รู้ว่าผมอยู่ด้านหลัง มันไม่รู้ว่าผมอยู่ด้านหลังอะ อู้ที่ใหม่ ผมไม่เคยเจอตรงนี้อะ What the fuck What the <laughs> มาดิ เฮ้ย ชึกชึก มันบอก เร็วจัดจัด <laughs> นากินาตาน ทากิทากสาน <laughs> ทากิทาสาน <laughs> มานี่ ไปไหนกันหมด โอ้โห เจอไอ้หัวเหลืองตัวเขียว <laughs> เอเลี่ยน ผมคือเอเลี่ยน มึงคือเอเลี่ยน เอิ๊ก แหม มาแบบตกใจหมด อึก อึก โดนลุม ลุมสกรรม โดนลุมสกรรม .exe คุณ ลุมสกรรม .exe นั่นถือช้อนมาทำไม ซ่อม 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 สงสัยมันจะมาแทงผมมั้ง เก็บคิวฟรีเลยเหรอไอ้หนุ่ม เฮ้ย เอา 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 นั่นแหละ ตายสอง <laughs> ละ เข้าไปลัดคิว ไอ้หัวขาวตัวนั้นน่ะมันตัวอะไร ไม่ต้องฝึก ตาย เฮ้ย มันเร็วมาก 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 เหตุการณ์มันไวมากครับ <laughs> อัก มันโผล่แบบไม่ทันให้ผมได้ตั้งตัว แบบโผล่มาแล้วผมตายอะ นั่นแหละ ไอ้หัวขาว <laughs> หวัดดี ขอบคุณสำหรับคิวฟรี ผมได้คิวฟรีอีสปอร์ตว่ะคุณ เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งด้วย มันหนีไปทางเนี้ย ผมจำได้ อันนี้มันดาบยาว นี่ไง นี่ไง ล็อกเป้าไว้ Target lock now Target กูล็อกไว้แล้ว ถ้ามันปาดาบได้นะ ผมปาไปนานละ ผมปาดาบไปนานละ มันยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมอยู่อะ ตัวแตก <laughs> คิวฟรีว่ะไอ้หนุ่ม เฮ้ย หวัดดีอาร์ค ผมตาย ดาบยาว ดาบไม้เยลลี่ มานี่สิไอ้หนุ่ม มานี่ ไปไหน จะไปไหน Nature Domain เอาเลย เอาเลย โดเมนอะ เฮ้ย โอ๊ะ ตุยเย่ เยกี ไอเลโกคุ เฮ้ย เฮ้ย ปาดคอมันทีเดียว ตัวแตกอย่างตึง <laughs> ไอผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า เฮ้ย ไอชุดเลโกคุ เจอมันอีกแล้ว นากีนาตัน นากีนาตันนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็ตายแล้ว ไม่สิคายผมขาวได้ Say hi เจอไอหัวขาวอีกแล้ว คิวฟรีครับ EC 12 เฮ้ย หยุด โอ๊ะผมตุย ผมตาย แย่เมือกเมือก เนี่ย เฮ้ย ยัก ยัก หยุด stupid heart อักผมตุย ตุยตุย เจอเห็นความตุยตุย เออเกิดที่เดิมวะอะไรครับเนี่ย อย่าค่ายใด ไดคุง ไดก้อนคุง เออฆ่าทีหลังเนาะสุบะสุโบ ผมเริ่มทนไม่ไหวกับไอ้พฤติกรรมของไอ้ player พวกนี้แล้วคุณ ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ เออ อย่างน้อยก็จบเร็วอะแบบ มันแบบตายแล้วผมก็ชนะอะ พีซโฮมนี่ <laughs> มันตีระฆังทำไมอะคุณ อยากตีมั้งอะกดเตะเหรอ กดเตะจริงด้วย อย่าไปห้ามไอ้ผู้หญิงคนนั้นเพื่อนไม่งั้นเองชะตากรรมเองจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อะนะ ยักษ์บัสไซบัสไซไอ้แหลกอะคอมผมมันแหลกอะตอนเนี้ย มันแหลกแล้วมันก็โปรยเงินโปรยทอง ไม่สิ โปรย Robux โปรย Robux มากกว่าอีก ตกใจหมดนึกว่าใครอะกลับละ ไม่อยู่ละ จะจบคลิปละ bye ก่อนจะจบคลิปนะครับ Playtime Reward อ๋อ ตรงนี้ อือฮึแล้วไปปึ๊บแมงมุมเกาะขาผมปะเนี่ย รู้สึกกลัวกลัว เดี๋ยวพอผมได้Robux ผมจะเอามาสุ่มตรงนี้อีกรอบ เผื่อได้ของดี <laughs> คิวเอฟเฟกมาสุ่มกันดีกว่าครับ ว่าจะได้อะไรผมเล็ง spider web ลงมา มันต้องเป็นกาชา Lightning Strike โอ้ Lightning Strike โอ้ยสบายบัว เอาเหอะ quest clan มี clan ด้วย ผมจะเข้าไปอยู่ใน clan Demon Slayer ตลอด อันนี้อะไรเนี่ย Hand of Go Q Player โอ้โห ยากเลยคุณ ผมยังทำไม่ได้สักอันหนึ่งเลย นากินาตานนากินาตานช่างมันคุณ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย